ครับสวัสดีครับ พี่น้องวันนี้ก็มา ยามมองอีกแล้วครับมายามมองมากู้มองครับ ใส่ไว้ช่วง ช่วงบ่ายๆนะครับ จะ วันนี้จะมา กู้ไปเบิ่งว่าสิถึกบ่ครับ ป่าสิแลนบ่ครับเมื่อคืนครับฝนตกนั่นแหละครับ ก็เลยมาใส่ไว้ครับ ใส่กลางเว้นเอาครับ ปลาสิแลนถึกมองในบ่ ครับ กู้แล้วครับอยู่เราทาคุ้ยน้ำครับย่านคุ้ยมา มาก็อาจสิเหยียบมองขาด อู้ นี่พี่น้อง กกลักเลยครับ อันนี้ก็ ปลากุมแมวใหญ่เลยครับพี่น้องปลากุม ปลากุมตัวลิงเนี่ยครับ นี่ อือ ตัวงามๆครับ มากุม กกลักน้ำฟังเลย มาเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งนำกันครับมื้อนี้จะสิหมานบ่ สิหมานจักโตมั้ย นี่ นี่ก็ถือตัว ใส่ไว้กับย่านคุ้ยครับพี่น้อง เพราะว่าคุ้ยมันเคยมาลงมองดีซุ่มมือนะครับ เขามาเลี้ยงแล้วฟังน้องหน่อยครับบางมือครับ มาฮอดก็ลงครับลง ลงนอนน้ำนี่ ต้องกู้ไปไว้ก่อนครับย่าน คุ้ยเหยียบมาขาดโอ้แพงม่วงฮะ มองให้แพงนำบัด ได้ถือแต่เราฟังสิเนาะ ป้าสิอยู่เนาะปลาแหนนะครับเราฟังเลาะคางครับ มาทางพี่เงียบนี่ มีแต่แหนแล้ว ฟ้ามืดครึ้มเลยครับ ลังมาเห็นอีกครับ มากลุ่ม อืม ปลาขะแยง อืม อืม ไปไทย ครับมื้อนี้เออแหน่ก็เริ่ม ขึ้นแล้วพี่น้องเกิดหลายแล้วครับลูกฟังแล้วยัง ใส่หม้องก็ลงสิยากเลยติด สลายสลายเจริญ สายราย ปลายัง อืมปลากุหลาบ ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วเด้อพี่น้อง ยามมองแล้วบ่ อืม นี่ก็ไตรกันจก ปลาขะแยงพี่น้องอันนี้ แต่ก่อนมันสีดำในน้ำขุ่นครับน้ำขุ่นครับเป็นสีเหลือง สีเหลืองครับ โอ้มองนี่ถึก สองสามตู้สี่ตู้เลยครับพี่น้องห้าตู้ ฟังเลยไหมพี่น้อง นี่ อ้าว สี่ห้าตู้นี่ครับ อืมโอ้เกี่ยวไปได้เนาะ ขักเกี่ยวแน่เถอะ มันเกี่ยวหาช่องทาง พุดบ่ได้เลย บางเทื่อก็ถึกฉีกเอาแล้วพี่น้อง เสียเวลาดุน เออ กินมองไหมมองเก่าครับ ฉีก หันเมื่อนะครับ ตัวงามๆปลาสร้อย นี่ก็ใส่สามหัวนะพี่น้อง นี่หัวแรกครับ หัวแรก ได้หลายโพดตุ่มแล้วครับ ผมใส่มาได้เมื่อได้มัดไว้หน่อยนึง ไปยามต่อครับ หัวที่สองที่สามครับ ครับอันนี้ก็หัวที่สองครับ เออปลาโดฉีกม่องหูบางใหญ่เลยพี่น้อง หัวที่สองครับ กำลังเห็นตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนี้ครับโอ้เดี๋ยวนี้สองโต้พี่น้อง นี่เป็นคู่เลยครับ นี่ สองตัว ครับเห็นอีกแล้ว โอ้ สองตัวตัวนี้ ปลากุมกับปลาสอยปลาสอยตัวใหญ่ครับ ปลาสอย โอ้ลม ลมพัดเหือที่ไปก่อนนะครับ เฟรลี่ กลุ่มปลากลุ่ม ที่สามนะครับ อันนี้ใส่คางนะแล้วคางที่ถือว่า โอ้ลมเลยครับโอ้โอ้ ปลายังเก่งแค่เนี่ยจุกจุกจุกเออครับนี่ ที่อยู่ต้น กู้ไปบ้านนอใส่ไว้ก็ดีกว่า ครับ อยู่แล้ว เป็นมองแข็งหรอครับ ใส่ไว้เลยนะครับ กู้กันยาก ลมหด สิพดเอาแต่ป้าดอกหัวนี่ ใส่ไว้ขึ้น กันย่ามมันจะซีมันก็ง่ายดีนะ ไม่ต้องกู้ โอ้ ดึกดีตัวนี้ คุยมาบ่เนาะพี่น้องยานที่คุย มาแล้วมาเหยียบมองนี่ละโอ้ ห้องไฮเลยนะครับ มองเสมอกับแพง เออลม มันผัดซึ่งแท้ นี่ไป พี่น้องฟังเลยเด้อครับ ฟังเสียงรถครับ จอมกวนครับพี่น้องจอมกวนบ้านกวนเมืองครับ เมืองลำพิษครับ มันบ่ ประณี บ้านประณีเมืองดอกครับนี่ เออ เป็นใหญ่ๆครับ จอมกวนหมู่บ้านครับ มาสองปีสามปีแล้ว เออ ครับพี่น้อง มันก็ ก็เป็นร้านซ่อมรถแต่งครับพี่น้อง รถแต่งเปลี่ยนท่อเฮ็ดท่อใหม่ให้มันดัง นั่น กวนบ้านกวนเมืองเขา ตัดท่อเฮ็ดท่อเฮ็ดรถแข่งครับ มันนี่ก็บีดอยู่ในบ้าน บ่สนใจว่าเจ้าบ้านเขา หนวกหูเขารำคาญเนาะครับพี่น้อง ที่ใต้จะนำรถแข่งเนี่ยแหละครับรถแต่งเนี่ยแหละครับ มันก็เมื่อยครับพี่น้องเมื่อย ฟังเบิ่งพี่น้องม่วนบ่ มาแต่ปีบทถือเลย หัวนี่ หม่องโตนั่นพี่ หูล้มเหือเพิ่นละ
โอ้ มาดูเนี่ยเอานี่จะไว้เนี่ยลูกเอง
ฮะ
รักเลย
เออ
ไอ้ป่า
ป้าอยู่ในเหือนี่แหละ
สามลูก
ฮะ
สามลูก
เฮ้ยสิได้สามอย่างเอ้าลักโต เออได้ลายตัวนี้
ป้าวะ
เอออันนี้ก็คิดไว้
ก็ใส่ไว้นะ
นี่ก็ใส่ไว้แล้วขาดกู
เมียน
ที่เลขก็ส่งคือเลย
ว่าสมองเก่า
คือ
ว่าใส่ไว้อยู่
คือเก่าวะไม่เนี่ยตัวไม่ที่
ทำไม <laughs> ขาดที่
ขัดสำเนียง
โอ้พี่โอ้ยหลายโป่งละ
นี่ ได้พอ
เดี๋ยวรู้อยู่
ต้มตัวเออ
โอ้โหโป่ง
เอาตัวนี้คุ้ยมาบ่นี่
ตามหาบ่ถือเลย ถือแค่สี่ศูนย์อยู่นี่
ยันแต่ทึกคุ้ยนั่นแหละ
ผมว่าว่าทำนี่
นั่นแล้ว ตัวนี้ก็บ่ายสามแล้ว ฝนตกที่มาบ่ล่ะ เออ โพดแล้วเช้าแล้วแลงอยู่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็ ยามมองกันแล้วแหละครับ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามบ่ข้ามโฆษณานำเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ